มันมันเศร้าเพราะรักหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ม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 ก่อนอุ้มก่อน
เอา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 
ไม่ไม่หรือ หรืออุ้มอัวก่อนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าคุก เนี่ยมันเหลืออีกสามสิบวิ่งอ่ะ อุ้มอุ้ม
คือ
อุ้มก่อนเร็วเดี๋ยวมันได้เข้าคุกเร็ว
มันอุ้มไม่ได้มันอยู่รถแล้วจะโดดลงทำไมมันอยู่ในรถไม่ทันละ
ไม่สามสิบวิเมื่อกี้อุ้มก่อน
อะไร
แล้วก็จะแหกทำไม
หรือไม่มีเวลา
ไม่อุ้มอัวก่อน
หรือไม่มีเวลา
เมื่อกี้อยู่ในคุกอุ้มเร็ว
ไม่อุ้มเลยก็กดออกดิ
เฮ้ยสิบวิแล้วเฮ้ย
กดออกสิมันอุ้มตัวนี้ไม่ได้เออ
น้องน้องของน้ำตาน้องบอต้องช่วยพี่ออกค่าอยู่โลอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะ
เออ ข้ามข้ามแม่งหมด ยูโร
นี่อะไรเนี่ย
พวกกูจีเจดาดีดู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 
หัวมึงหน้าตบว่ะ
ปืนที่จะยิงมึงกูไม่ไปข้างแสงให้พวกมึงดูไว้อย่า
สองตาหน่อยฮะได้ไหมตาแดงฮะอืมอืม จอนนี่วองอ้วนผสมเอ้ยใครอ่ะ
จอห์นนี่วอลเกอร์
ชื่อเล่าเลยนี่หว่า
จอห์นนี่ดูไว้ไง
เอ้ยอุ้มกันตอนไหนวะน่ะ
อ๋อ โห
อุ้มกันเองเขาอุ้มกันเองอย่างรั่ว
เอาอุ้มกันเองอุ้มพวกกันเอง
อุ้มเล่นนะนะ
อุ้มอุ้มไม่โชค
อ้าวไอ้เหี้ย
อะไรไอโชคไม่เห็นกดเคสเลย
เพื่อ
ไอโชคกดเคส
ไม่เห็นกดเคสเพื่อนเลย
เปย์ไงกดเปย์ไง
ไออุ้มเปอุ้มเป
อ๋อไอที่เปย์นะ
อ๋อ
ทำเพื่อ ทะเลาะกันหรือไง
เพื่อโดนโดนปรับ <laughs> โถ
ตีกันเอง
แพงนะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เมื่อไหร่พี่ตีจะล่อนแล่นยุทธจักรอะพี่ตี
วันนี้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 เราเล่นแน่
ผมโหดแล้วนะผมพูดตรง
มึงจ่ายไปก่อนห้าร้อยเด็กเหี้ยมึงบอกมึงนัดไม่เป็นนัด
สิ้นเดือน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 
มึงนัดไม่เป็นนัดนะไอ้เหี้ยมึงบอกวันที่สิบเจ็ดมึงผิดมึงผิดมึงเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า discredit ตัวเองอันเนี้ยหลงจะไปช่วยเพื่อน
เออ ไปด้วยผมไปด้วยผมไปรอหน้าคุก
ไปเหี้ยอะไรรถคันเดียวไอ้ย้อย
เออผมมีรถผมไปรอหน้าคุกผมไปเป็นกำลังใจ
มึงก็เบิกรถตรงนี้สิน้อง
ไปกับพี่นั่นแหละ ไปด้วยกันไปได้ไกล
มึงแรงอะไรแล้วมึงจะมาเล่นกับพี่อ่ะมึงแรงอะไร
โกกว่าโกสามมั้ง
โอ้ไอ้เหี้ยพี่แพทละ
ใช่เหรอพี่เล่นกับใครมาวะ มันไม่ค่อยได้เล่นเลยผม เล่นแค่วันละสองสามแมตช์เองกับไอ้เซิร์กอะ
เล่นงั้นแล้วเมื่อไหร่จะเก่งอ่ะ
โอ้โห ทำไงให้เก่งอ่ะไหนพี่แนะนำน้องดิ
ก็ต้องดูเยอะๆฝึก skill ฝึกอะไรเยอะ
เป็นทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
ๆลองไปทุกอย่าง ไอ้เหี้ยพี่ก็พูดได้นะกูเก่งมากเลยตอนเนี้ยแต่พอในสนามจริงมึงตายอยู่ดีอะ
ไม่ตาย damage หมื่นขึ้นหรอก ต้องเล่นตัวพี่ตีเว้ยมาตอรี่อ่ะ เน้นหนีไม่เน้นไฟ
ไม่ทันครับ บุรีก็น้อยอ๋อในพวกมันนี่หว่า
จำรถพี่ไม่ได้หรอก
ได้เฮียมันเหยียบเราก็แบนละ
คิดว่าเป็นผบ
อยากดูพี่เล่น stream ไปดูด้วยวันนี้ฮะวันนี้เดี๋ยว stream เฉพาะ sub ให้ดู
ผมแม่งตัวเท่ปะ
หนูจะมันจะเมาหัวนะเพราะว่าเล่นมาตาลีครับมันเร็วมากเลย
พี่เคยดูโฆษณาทิฟฟี่ปะ ตายไหม
คนดูอาจจะไม่อินเลยแหละแต่คนเล่นอ่ะมันจะมันมากเลย
พูดกับน้องเดี๋ยวพี่
อะไรว่าไงนะว่าไงนะ
ผมแต่งตัวเท่หรือเปล่า
เท่เฮียนะ เพื่อนเราไปไหนหมดไอ้จอยแจ็คอะ
อ่ะไม่รู้อ่ะผมมาผมเข้ามายังไม่เห็นอะไรเลยเห็นสามคนเนี่ย ผมโอ้โหไม่มีโทรศัพท์ด้วยโดนปล้นด้วย
ลองรอดิ เล่นเกมอะไรครับเกมไอ้นี่ฮะอ่านารากะ มึงจะเมาหัวกันนะเอาหัวไอ้เหี้ยเต็มเต็มร้านเลย ถ้าดึกกันก็ขอนอนก่อนละกันไม่ดึกวันนี้เดี๋ยวก็ลง จะบอกนะไอ้เชี่ยพวกนั้นไปผับกันอะ เวลาแบบนี้หายหายกันแบบนี้ ไม่น่าจะพ้นไอ้เหี้ย หาเงินซื้อบ้านแบบไหนประมูลตัวเองหรือบริษัทอุ้ม ถ้าแบบไม่ได้แล้วนะก็ต้องประมูลตัวเองแหละครับเอาคนในแก๊งประมูลอย่างเงี้ยอย่างเช่นไอ้เชี่ยจุกเนี่ย ไร้ไร้ค่า ต้องไปก่อนเลย ด่าลุงด้วย ไอ้เหี้ยด่าเสียเลยจุกอะไอ้จุกด่าเสียจัดไอ้จุกด่าลุงเสียจัดอันนี้จริง ฮัลโหลมีใครอยู่เปล่า ฮัลโหล ข้างบน ไหนวะ ไปไหนวะ จะบอกออกนี่ได้อ่ะ ไม่ได้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้จบโรยจุกนะครับใครที่เป็นแฟนคลับไอ้จุกก็ได้เจอจุกวันสุดท้ายแล้วอย่าลืมไป ไปแบบไปร่วมแบบไว้อะไรอ่ะ กับบุคคลที่แบบคนอื่นเขาไม่รู้นะว่าตัวเองตายวันไหนใช่ไหมแต่จุกรู้ตายพรุ่งนี้ กูไม่รู้นะไม่จะตายตอนไหนอ่ะ ไอ้พูดจริง ฮัลโหล
กูบอกแล้วกูบอกมึงแล้ว
ก็พูดแล้วไงก็พูดแล้วไงว่าให้กลับไปไปอยู่บนตึกตรงนู้นจะได้มาช่วยถูก
อ่ะแล้ว
ไม่อาตี๋อัวเหินเข้ามาแล้ว
อาติแล้วแล้วแล้วพี่ดำเข้ามาทำไมเนี่ยอาติ
อ้าว ไม่ได้เอามาเลย
อาตี๋งานช้านะอัวไวกว่าลือนะ
แล้วแล้วพี่ดำแล้วประเด็นคือพี่ดำเหินเข้ามาแล้วออกไม่ได้เนี่ย
ไม่โอ๊ยโอ้ไปเดซโซนมา
ไม่แต่อัวไวกว่าลือนะลืองานช้านะอาตี๋
โอ้ไปเดซโซนเพิ่งมา
ไม่แล้วรถกูเมื่อกี้กูเหินมาตรงไหนวะ
ผมเห็นพี่ลงตรงโซนไหนไม่รู้
พี่ตีผมเหลือผมเหลือผมเหลือสิบนาทีเองนะ
สองคนเลยเหรอ
ใช่ก็ผมโดนเจอก็สิบนาทีเอง
แล้วไอ้เหี้ยไปโดนเจียวกันได้ไง
แต่จริง
อ่าเรื่องมีอยู่ว่าผมเอาพี่โชคไปผมเอาพี่โชคไปโรงพยาบาลครับ
เฮ้ย แอดมินมันกั้นบันไดมันเห็นเราแหกบ่อยไอ้เหี้ย
แล้วแล้วทีนี้พี่
ไม่
ๆเออ
โชคเขาเขา
มาไม่ไม่กันเออขึ้นมาเออขึ้นมา
แล้วอ่ะแล้วพี่กลับยังไงอ่ะพี่พี่บอกผมดิพี่กลับยังไงพี่ดำ
เอารถไงกูเอารถเข้ามา
จะพา
แล้วไหนไหนรถพี่อยู่ไหน
พา
เออ อะไรนะ
เป็นไรจะอ้วกอ่ะหรือเป็นไรจะอ้วกเออ
รถพี่อยู่ไหน เมาดิ
ไม่ไม่ไม่
สายรีเจนซี่
ลมมันเยอะ ลมมันเยอะ
รีเจนซี่ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีโซดาข่มคอชิบหาย
อาติเอาเอาพี่ดำออกไปก่อนเชื่อผมดิ
น้ำพริก น้ำพริกน้ำพริกตาแดงขึ้นคอกู
เอาออกไปก่อน
โอ้ผมเหลือเวลาน้อยพี่พี่ตี
บอกเลยไอ้สัตว์ แม่ประนอมน้ำจิ้มไก่
แสบเลยปะ แสบเลยปะ
เมื่อเมื่อเย็นไอ้สัตว์โป๊กเกอร์ออินกันยับกูบอกเลยขึ้นคอกูแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่
พี่ตี
ตอนแรกแดกไม่ได้ ให้เอาเอาคนติดคุกออกไป
ว่า
ผมห่อเปพี่โชคไปส่งโรงพยาบาล
ก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องเรือมาก่อนเร็วเรามันจะรีแล้ว
พี่โชคเขากดเคสตำรวจ
เออพี่ออกไปก่อน
เร็ว มันจะมันจะออกกันแล้ว
ไม่ลื้อไอ้เหี้ยถ้าจะลื้อสอนอเจอกูเมื่อกี้ตำรวจบุกบ้านอ่ะ
<laughs>
ไอ้สัตว์โดนกูลื้อกูบอกเลยไอ้เหี้ย
มาเร็วขึ้นมาก่อน
ไม่คนติดคุกออกไปก่อน
มันมันติดมันเออมันจะออกกันหมด
พี่ออกไป
ไม่อัวอัวไม่มีเวลา
แล้ว
ไม่เอาโหอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแม่งเอ้ย
ตำรวจมาเนี่ยเรียบร้อยพอดีเลยผมว่า
กูจะเครียด
ไม่ใช่อัวไม่มีเวลาเอาคนมีเวลาออกไปก่อน
ไม่ใช่พวกผมอะพวกผมจะออกแล้ว
ไม่มันมันจะสิบนาทีมันจะออกแล้วรื้อขึ้นมาก่อน
พี่ออกไปเลยพี่ออกไปก่อน
แล้วมึงโทรมาหากูทำเหี้ยอะไรสิบนาที
เออ
ผมโทรไปหาพี่เพราะว่ายูมิบอกให้โทรแต่พี่อะเข้ามาช่วยทำไม
แล้วอาติลือเข้ามาทำไมสิบนาทีอ่ะ
ก็กูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเรือเข้ามาทำไมอ่ะ
<laughs> เออ
ก็มาช่วย
เออ
เอาไปทั้งคู่อะ
น้องไงดูไว้
เอาไป
เออ
ไม่ทิ้งกันเว้ย
ทั้งคู่อะ
เออไปทิ้งกูก็ไม่ทิ้งนี่ไง
เฮ้ยแป๊บนึงอัวปวดฉี่วะ
เออกูขี่อ่ะ เฮีย ตอนนั้นตอนนั้นอัวไปกินไปบ้านโซเฟอร์ก็อย่างเงี้ยแหละครับทรงนี้แหละ ทั้งนั้น ไอ้เหี้ย พี่แทนเอ่ยพี่แบงค์เอ่ยไอ้เหี้ยเละ
เนี่ยพี่ตามผมมาผมพา แต่ต้องรอมอไซค์ขึ้นไปก่อน ใช่อ่า
โอ้รู้โอ้รู้ไม่ไม่รู้รู้อะรู้ว่าหลุดเป็นไงหลุดยังไงอะ ไอ้เหี้ยวันนั้นอะยันเช้า งานน้องหน่วยอะ ลงมายังเนี่ย โอ้โหฉี่นานซะด้วยต้องใส่ท่อยาว <laughs> ยังยัง ยังอีกยัง ถ้าตายจะซวยเอานะโอ้บอกไว้ก่อน <laughs> ถ้าว่าออกไปโดยไม่ล่ำลาเนี่ย แม่ สงสัยลากยาว มีสงสัยมีก๊อกสองกูเลือกทรงละ เอาเฮ้ยอดัม
โอ้มาแล้ว
อ่าโอเคมีอะไรสั่งเสียไหม
แดกกับโซดาแม่งแดกเพียวง่ายกว่าอีกเอ้ยไม่ใช่แดกกับน้ำเปล่าแดกเพียวง่ายกว่าอีก
ใช่ นี่ไงเฮ้ยดีจะรอด
บอกเลย แช่เย็นแสบคอเหี้ยๆแต่โคตรได้อารมณ์ บอกให้
มันเป็นอะไรมันต้องกินเหล้าอ่ะมันต้องกินเหล้ามันมันเศร้าเพราะรักหรือเปล่า
รีเจนซี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ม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 ก่อนอุ้มก่อน
เอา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  เอาเอา เอาเอา
ไม่ไม่หรือหรืออุ้มอ้วนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าคุก เนี่ยมันเหลืออีกสามสิบวิอ่ะ อุ้มอุ้ม
คือ
อุ้มก่อนเร็วเดี๋ยวมันได้เข้าคุกเร็ว
มันอุ้มไม่ได้มันอยู่รถแล้วจะโดดลงทำไมมันอยู่ในรถไม่ทันละ
ไม่สามสิบวิเมื่อกี้อุ้มก่อน
อะไร
แล้วก็จะแหกทำไม
หรือไม่มีเวลา
ไม่อุ้มวัวก่อน
หรือไม่มีเวลา
เมื่อกี้อยู่ในคุกอุ้มเร็ว
ไม่อุ้มเลยก็กดออกสิ
เฮ้ยสิบวิแล้วเฮ้ย
กดออกสิมันอุ้มตัวนี้ไม่ได้ ไป
ออกก่อนน้องค่อยเข้ามาอุ้มเหรอ
เออ
ไม่หรือไอ้ไอ้อ้วนไอ้หรืออุ้มวัวดิ
ออก ออก
อุ้ม
ออก
อุ้ม
ออก
อุ้มก่อนอาเต้เดี๋ยวลึกเดี๋ยวอ้วกกลับเข้าคุก
ไม่ออกกูออกแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่ละ
เรียบร้อยกูได้กลับเข้าคุก
เข้ามาก็ต้องเถียงอีก กูก็ต้องเถียงอีก สาธุอย่าเข้ามาเลยนอนเถอะกูไหว้ละสาธุนอนเถอะนะ คนดีหลับตาเถอะนะคนดีหลับลงตรงนี้ พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแค่เราสองคน ไหว้ละนอนเถอะ อย่าเข้ามา ปวดหัว จะดูยังไงว่าไอ้เหี้ยว่าเรา stream ไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่ว่าว่า stream เกินไปนานแล้วเกินไปเยอะมากแล้ว
จะไฟออดได้แล้วแต่ว่าพวกมึงที่คิดดิที่นี่มันอันตรายฝากพวกคนไม่จริงเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never broke again ตอนนี้พวกกูแม่งโคตรจะใช้บอกกูไลน์ no ไปรายการได้คิดแฟนเรียนซีตีพวกมึงต้องลอยไปใช้แค่ฟ้าโลพีโทอินแม่แห่งกู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงว่า ว่า stream ไปแล้วกี่ชั่วโมง ว่าหมายถึงว่าเดือนเดือนเนี้ยว่า stream ไปแล้วกี่ชั่วโมงเข้าใจไหม โอ้จะเบาอย่างนี้แขกรับเชิญว่าพังไอ้เหี้ย สัมภาษณ์อยู่เฮ้ยเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวลงก่อนลงอะไร ออกคุกไงติดคุกอยู่ อุ้มก่อนโอ้โหกูปวดหัวแขกรับเชิญคงงงอะอ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูสัมภาษณ์มีคนคุกด้วยเหรอ โอ้ยอย่าเลยครับ อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย
พี่ดูสตรีมแกดิรั่วไปแล้ว
เหมือนฉันไม่เค ยมีความหมายดูแลครับดูแล เธอไม่เคยสนใจไม่เคยเห็น ก็เป็นแค่เพียงอากาศ ร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีเวอร์ละ เออคนที่เรียบร้อยไอ้เหี้ยรถกูไม่อยู่ จะเข้ามาไหมเนี่ย เอ่อสุธพงศ์นะครับ Happy Birthday นะครับเจริญสุขเจริญสุขนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับกราบขอบคุณมากฮะ สุขสันต์วันเกิดนะครับยังสูงมาก love love ไม่ได้กล่องฮะ ไม่ได้ดูเลยคลิปที่น้องๆส่งกันมาครับไม่ค่อยได้ดูเลย คุณเน็กครับสิบแปดดาวฮะเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนครับร่ำรวยทองนะฮะแล้วผม รถสวยจังสวยสิ สีโคตรสวยอะสวยปะ อยากมีชีวิตจริงเนาะสักคันนะ ขับไปอะกรี๊ดกันละงม คิดว่ารถสวยเปล่าขับเหยียบตีนสาว <laughs> โดนไล่จับไม่พัก ขอบคุณนะครับณัฐพงศ์นะฮะเก้าสิบเก้าดวงฮะเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนครับร่ำรวยธนาฮะขอบคุณมากครับแล้วครับผม ฮัลโหลฮัลโหลไปไปเร็ว
อ่ะมีมีเรื่องเหรอ
ไม่มีเรื่องไปบ้านก่อนตอนเนี้ย
ตอนดื้อต้องไปตัวไม่ทัน
อ่า เฮ้
แต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
เฮ้ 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 เออ ลำบากแล้วเออเริ่มลำบากแล้วล่ะ
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ใช่ เริ่มไม่ทนแล้วเหมือนกัน อ้าวหกโมงเช้าพระมาผียังไม่ตื่นยังไม่ตื่น นี่ไงตายหายไปแล้ว
ถูกต้อง
เขาบอกเวลาคนเมาเนี่ยก็ชอบร้องเพลงนะ
ไม่น่าหมื่นหกหมื่นเจ็ด
เออ จริงนะใช่ไหม
ตอนแม่ได้เราหมื่นแปดใครบอกใครเตือนอะไรพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟัง
เออ เฮ้เฮ้
แต่เธอจะบอกคนเต้นละบัมบัมบัมไอ้ยบัมบัมบัม
เออ เออเฮ้ยเฮ้ย
บัม
เออ
บัมบัมบัม
เฮ้เฮ้มามามา
บัมละบัมบัมบัม
จ้า
บัมบัมบัม
จ้า เออ
มีแต่ในก่อนโตน้องน้องของน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกกาอยู่โหลอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนนะอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
เออ เออ ไอ้เหี้ยข้ามข้ามแม่งหมด ยูโรเออ หิวเลย เริ่มไม่ทนเริ่มไม่ทน
แต่ข่าวรถพี่ส่งไม่ทัน
เออ
กระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์
อ่ะสมควรแล้วไงฮะไปแดกเหล้าหมดไง
หรือว่าน้องจะทน
เฮ้เฮ้เฮ้ ไอ้เหี้ยเริ่มไม่ทน
เอ้าเพื่อนนั้นเลเบลไม่ใช่หรอเอ้ยแต่เมื่อกี้ยังเลี้ยงวัวไม่เสร็จนะตี
อะไรนะ
โอ้ยยังเลี้ยงวัวไม่เสร็จเลยนะ
ไปเลี้ยงวัวก่อนไหมล่ะ
ไม่แต่มันไม่เห็นวัว
อ๋อไอ้นี่ไงมันเป็นวัวทิพย์ไง ทิพย์เออทิพรสอ่ะเขาก็ทำวัวน้ำปลาเนี้ยทำมาจากวัว
อ๋อ
เคยกินมั้ยเคยกินปะ
ไม่แต่ในก่อนโตนอนน้องของน้ำตาน้องบอจงช่วยพี่ออกคาอยู่โลอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออ
ก็ขารถพี่ต้องไม่ทัน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เอ้ยเฮ้ยอาติ รถรถอัวรถอัวคันเนี้ยเดี๋ยวเรา
แล้วใครขับอ่ะ
ล็อกลงดิลงดิจะล็อกรถ
ผม ไม่ไม่พี่ล็อกไม่ได้พี่พี่ให้กุญแจผมมาไง
เอาแล้วกูพับวินโดว์เฉย
อะไรนะไอ้วิน
ล็อกไอ้เหี้ยโดนขโมยสัตว์กูโดนอีก เอากุญแจกวาดไปไหนวะ
นี่นี่กุญแจอยู่ที่ผมไง เอาพี่ไม่กุญแจเหรอ
เอาแล้วมึงเอาไปทำไมอ่ะ
ผมมา
มึงขโมยกุญแจกูไปทำไมเนี่ย
ผมมันมันขโมยได้ที่ไหนอะพี่ให้ผมมา
เอามาดิเอาคืนมาดิ
พี่บอกไปเลย
หนึ่งสิบสอง
นี่มาส่งส่งส่งผมที่บ้านเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยบ้านอยู่แค่นี้เดินไม่ได้
ไอ้เหี้ยดื่มเยอะ เมา ส่งถึงวัย ตายถึงพัน ขับรถอย่างงี้
ต้องตั้งแคมป์
ไอ้เหี้ย ส่ง ไอ้เหี้ยถึงวัยจริงเลยส่งแบบนี้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเออ